ใส่เสียงเพลงในคลิปทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เข้าไปที่แอป CapCut ของเรานะครับ กดเข้าไปนะครับ ไปที่เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ ก็เลือกคลิปวิดีโอของเราเข้ามานะครับ กดที่เพิ่มนะครับนี่คลิปวิดีโอของเราก็จะเข้ามาอยู่ในแอปแล้วนะครับ เลื่อนไปท้ายคลิปนะครับ จะมีโลโก้ของ CapCut ขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ครับคลิปของเราแล้วก็ต่อท้ายคลิปจะมีนะครับ ก็กดเข้าไปที่โลโก้แล้วก็กดลบข้างล่างเลยนะครับ ตรงถังขยะครับ ก็จะเห็นว่าคลิปของเรามี ห้า วินาทีนะครับ แล้วทีนี้ถามว่าใส่เสียงยังไง ดูดูเมนูด้านล่างนะครับ ตัวที่สองครับ ระบบเสียงครับ อ่ากดเข้าไปแล้วก็จะมีคำว่าเสียงกดเข้าไปนะครับ เสียงที่ผมจะใช้เนี่ยคือผมเอามาจาก TikTok นะครับ อยู่ที่เมนูนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจะลิงก์มาจาก TikTok ที่เราได้บันทึกเสียงเอาไว้ใช้นะครับ ที่แผ่นเสียงใน TikTok แล้วก็บันทึกไว้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ CapCut ด้วยนะครับผมเพราะว่า สอง แอปนี้นะครับมันเชื่อมโยงกันนะครับ จะเห็นเครื่องหมายบวกสีฟ้านะครับอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะไปฟังเพลงก่อนนะครับ ถ้าชอบเพลงไหนก็กดเครื่องหมายบวกมันก็จะเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองเพลงแรกเลย อ่า อย่างนี้นะครับ อ่าพอเพลงนี้นะครับ นะครับจะเห็นว่าอันนี้คือแถบเสียงนะครับมาแล้วนะครับ แถบเสียง รอให้มันขึ้นสีฟ้าก่อนอ่าที่มาแล้วครับ จะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ย ยาวกว่าคลิปใช่ไหมครับคลิปมันมีแค่ห้าวินาทีแต่ทีนี้จะตัดยังไงให้ตรงกันนะครับ ผมใช้วิธีนี้นะครับ กดเข้าไปที่คลิปด้านบนนะครับ ผมก็จะเลื่อนไปท้ายคลิปอย่างนี้ครับ กดที่คลิปแล้วก็มากดที่เสียงแถบเสียงด้านล่างนะครับ ก็คือมันผมใช้วิธีนี้มันจะตรงกันนะครับ แล้วก็ แบ่งแยกข้างล่างครับ อันนี้คือจะตัดเสียงฝั่งที่ข้างหลังออกนะครับ แบ่งปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะมีเสียงอยู่สองท่อนนะครับ ก็กดเข้าไปที่ท่อนที่เราจะลบแล้วก็กดเครื่องหมายลบ กดถังขยะลบไปนะครับ นี้เสียงก็จะ เสียงก็จะเท่ากับคลิปแล้ว จบพร้อมกัน นะ อันนี้ อันนี้คือใส่เสียงง่ายๆนะครับ แล้วทีนี้มาใส่เสียงเอฟเฟกต์ครับ มาดูเมนูที่สี่ครับ เอฟเฟกต์เสียงนะครับ กดเข้าไปครับ อ่าส่วนที่ผมใช้บ่อยก็คือจะเป็นสยองขวัญ เพราะว่าผมทำคลิปที่เป็นผีนะครับ ผีเล็กๆนะครับ ที่มันตลกตลก นะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราต้องถ้าต้องการก็ บวกนะครับ ก็จะได้เสียงนี้ละ ทีนี้ผมอ่าเราได้เสียงดนตรีเราได้เสียงที่เป็นเอฟเฟกต์ทีนี้ยังไม่พอครับ เดี๋ยวผมใส่ที่เป็นเสียงหัวเราะด้วยนะครับ ก็ไปที่เอฟเฟกต์เสียง จะอยู่โหมดนี้นะครับ นะครับ ก็คือมีเมนูเยอะแยะมากมายนะครับ ต้องลองไปเล่นดูนะครับ พวกเวทมนต์พวกอะไรอย่างนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเสียงหัวเราะผมจะใช้เสียงนี้ครับ อ่า กดเข้ามา ทีนี้จะเห็นได้ว่าเรามีหนึ่งนะครับ เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ที่เป็นแบบสยองขวัญ แล้วก็เสียงตลกหัวเราะนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ อ่า จะเห็นได้ว่าเสียงอันเนี้ยนะครับจะยาวไปใช่ไหมครับ เหมือนเดิมครับ ผมกดเข้าไปที่ท้ายท้ายคลิปแล้วข้างบน แล้วก็กดไปที่เสียงแล้วก็ผมก็แบ่งแยกตรงนี้ครับ แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ มันก็จะจบพร้อมกัน นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการใส่เสียงนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มาทำคลิปที่มันเป็นแบบคำคมเนาะทำเป็นคำคมแล้วก็จะคลิปต่อไปก็จะอาจเป็น ใส่ฟอนต์ใส่ตัวหนังสือเข้ามาด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมดูคลิปนะครับ เออไปดูคลิปให้ด้วยนะครับ ไอ้ผีตลกตลกวิ่งไล่คนนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย